ก็จะมาแจ้งข่าวให้ทุกท่านทราบว่าท่านพีรพันธ์ท่านพีรพันธ์สา,าลีรัฐวิภาธนะครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยได้ออกคำสั่งกระทรวงพลังงานที่72ทับ2567นนะครับเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีงานจ้างเหมาขุดและขนถ่านหิน ที่เหมืองแร่แม่หมาะของการไฟฟ้า,ฟาฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยวงเล็บกอฟอพอเนี่ยนะครับคำคำสั่งนี่นะค,คำสั่งนะครับคำสั่งนะครับตามที่มีการร้องเรียนเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเหมาขุดและขนถ่านหินที่เหมืองแม่หมาะของกอฟอพวงเงินงบประมาณ7,250ล้านบาท ว่ามีการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบหลักเกณฑ์นั้นเพื่อให้เกิดความถูกต้องโปร่งใสและเพื่อป้องกันมีให้เกิดความเสียหายต่อกอฟอผและเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องการป้องกันและปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบจึงสมควรสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและผู้เกี่ยวข้อง ว่ามีการกระทําตามที่มีการร้องเรียนจริงหรือไม่และมีบุคคลใดผู้เกี่ยวข้องอาศัยอำนาจตามความในมาตรา39แห่งพระราชบัญญัติการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยพศ2513นะครับและที่แก้ไขเพิ่มเติมจึงแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีงานจ้างเหมาขุดขนฐานหินที่เหมืองแม่หมาะของกพผ มีองค์ประกอบหน้าที่และอำน,นาจดังต่อไปนี้องค์ประกอบก็คือตั้งผมหนึ่งพลตำรวจโทเรวัตกิ่นเกศรเป็นประธานกรรมการนะครับแล้วก็มีกรรมการท่านอื่นอีกรวมทั้งหมดสิบเอ็ดท่านนะครับนะครับมีที่ท่านจะรู้จักคือท่านพลตำรวจ โทไตรลงผิวพันธ์นะครับเป็นกรรมการด้วยท่านหนึ่งนะครับนอกนั้นก็จะเป็นทีมงานที่เคยแสดงผลงานต่อสู้เรื่องโฮฟเวลฮะที่โฮฟเวลที่ท่านพีรพันธ์ต่อสู้มาแล้วก็ชนะคดีทำให้ รัฐบาลประหยัดงบประมาณไปได้เป็นหมื่นล้านเลยนะครับไม่ต้องไปเสียเงินค่าปรับนะครับไม่ต้องไปเสียเงินค่าปรับนะฮะอันนี้ท่านก็คัดคนมานะครับแล้วเชิญผมเนี่ยไปเป็นประธานนะครับผมเองไม่ได้รู้จักกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งเลยนะครับไม่รู้จักเลยนะฮะไม่ได้รู้จักกับใครเลยนะครับแล้วเขาเชิญไปเพราะเห็นว่าผมเป็นคนตรงๆแล้วก็ มีอะไรก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายได้นะครับก็ผมรู้ว่าท่านพีรพันธ์ต้องต่อสู้กับอะไรอยู่นะฮะท่านก็บอกว่าผลการสอบสวนคณะผมเนี่ยจะออกมาอย่างไรท่านก็ยอมรับนะครับท่านก็ยอมรับนะครับยอมรับแล้วท่านก็บริษัทไหนจะได้อะไรอย่างไงท่านไม่สนใจนะครับท่านไม่สนใจนะครับ ขอให้มันประหยัดงบประมาณของแผ่นดินนะครับแล้วก็ประชาชนได้ประโยชน์นะครับประชาชนได้ประโยชน์นะฮะผมเองก็เรียกประชุมคณะกรรมการนะครับเรียกประชุมคณะกรรมการแล้วตั้งประธานคณะสอบสวนเรื่องนี้ขึ้นมานะครับก็เรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำไปนะครับ ก็แจ้งความคืบหน้าเดี๋ยวท่านจะว่าเอ๊ะทำไมมันเงียบไปนะครับคำสั่งออกราช้ามาทิศหนึ่งเพราะว่าต้องประสานนะครับต้องประสต้องประสาน,ปร,สานประสานผู้ที่จะมาร่วมเป็นกรรมการนะครับว่าท่านท่านพร้อมที่จะมาทำงานตรงนี้ไหมนะครับท่านเสียสละเวลาได้ไหม มันไม่ใช่ตําแหน่งทางการเมืองไม่มีเงินดงเงินเดือนอะไรนะครับไม่มีเงินเดือนอะไรทุกคนต้องเสียสละกันนะฮะต้องเสียสละกันนะครับซึ่งพอได้รายชื่อพร้อมแล้วท่านพิรพันธ์ก็เซ็นตั้งเลยนะครับเซ็นตั้งเลยนะฮะโดยให้ผมเป็นประธานนะครับก็จะเร่งรัดให้เร็วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดช้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดการเสียหายเพราะทางกฟผก็มีความจําเป็นที่จะต้องขนถ่านหินเนี่ย ไปในการผลิตไฟฟ้านะฮะผมเองก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายรับฟังทุกฝ่ายนะรับฟังทุกฝ่ายนะครับส่วนหน้าที่และอํานาจของกรรมการชุดนี้เนี่ยก็มี 1. ตรวจสอบและสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความเป็นมาการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างงานจ้างเหมาหขุดและขนถ่านหินที่เหมืองแม่เหมาะ สัญญาที่8ทับหวงเงินงบประมาณ7,250ล้านบาทเนี่ยทุกขั้นตอนรวมทั้งดำเนินการต่างๆของบุคคลหรือเจ้าหนะ้าที่ที่เกี่ยวข้องในทุกขั้นตอนโดยเฉพาะรูปแบบการหาผู้รับจ้างนะฮะสองเนี่ยตรวจสอบและสอบสวนข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและระเบียบข้อบังคับต่างๆของการอนุมัติการว่าจ้างตามข้อ2.1ดังนี้นะครับ 2.2.1เนี่ยกำหนดคุณสมบัติและเงื่อนไขในการเสนอราคาการคัดเลือกผู้รับจ้างและการอนุมัติการว่าจ้างเป็นไปตามถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับและขั้นตอนที่ต้องกระทำหรือไม่การบรรจุและการกำหนดระเบียบวาระการประชุมคณะกรรมการกอผอรวมทั้งการประชุมและการพิจารณาของคณะกรรมการกอผอเป็นไปตามและถูกต้อง โดยละเอียดรอบครอบหรือไม่นะครับแจ้งผลการพิจารณาคัดเลือกผู้รับจ้างเป็นไปโดยถูกต้องและละเอียดรอบครอบหรือไม่มีบุคคลและเจ้าหน้าที่ใดเกี่ยวข้องและต้องรับผิดชอบในการดําเนินการในแต่ละขั้นตอนนะครับและประเด็นอื่นๆที่จะต้องเกี่ยวเนื่องกันนะฮะและ้วก็ให้ ชิญคณะกรรมการบุคคลเจ้าหน้าที่ของกฟผที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อเท็จจริงหรือส่งเอกสารหรือพยานหลักฐานตามจำเป็นและสมควรและให้มีอำนาจตั้งคณะอนุกรรมการหรือคณะทำงานเพื่อช่วยในการปฏิบัติงานตามจำเป็นและสมควรหากการดำเนินการตามข้อ2.1 2.2พบว่ามีการกระทำความผิดหรือมีข้อสงสัย อันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำความผิดตามกฎหมายหรือการประพฤตินิชอบหรือไม่เป็นไปตามโดยความละเอียดรอบครอบหรือไม่ระมัดระวังเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดและเสียหายต่อกฟอผ,อผออย่างเพียงพอรวมทั้งการป้องกันการทุจริตและประพฤตินิชอบหรือการเอื้อประโยชน์ใด,ดๆให้ดำเนินการดังนี้นะครับ 1. ตรวจสอบสอบสวน และเสนอแนะว่าบุคคลหรือเจ้าหน้าที่คนใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดหรือเอื้อประโยชน์และมีความรับผิดชอบประการใด2เสนอแนวทางที่พึงต้องดำเนินการตามกฎหมายการดำเนินการอื่นตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมอบหมายนะครับให้คณะกรรมการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน45วันเว้นแต่มีเหตุจำเป็นและสมควรต้องขยายเวลาตาม ระยะเวลาการวิบัติงานต่อรัฐมนตรีนะครับ <_ d ata> เพื่อให้การวิบัติงานของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงงานจ้างเหมาขุดขนทานหิน <_ d ata> เหมืองแม่เมาะของกฟผเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและสำลิดผลให้ผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยวงเล็บกฟผและคณะกรรมการกฟผคณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการบุคลากรและเจ้าหน้าที่อื่นๆของกฟผให้ความร่วมมืออำนวยความสะดวกและสนับสนุนการปฏิบัติงานของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีงานจ้างเหมาขุดขนถ่านหินที่เหมืองแม่เมาะตามคำสั่งนี้นะครับก็เป็นหน้าที่และอำน,นาจของคณะกรรมการนะครับเราก็จะเชิญผู้เกี่ยวข้องมาให้ปากคำนะครับ แล้วก็จะดูว่ามันบริสุทธิ์สุจริตยุติธรรมหรือไม่นะฮะก็แจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับเห็นไปมีคนติดตามทางทางสื่อออนไลน์สื่อมวลชนนะครับเขาจะให้ผมแถลงข่าวผมก็บอกไม่แถลงแล้วครับมาก็เสร็จ เลิกประชุมผมก็กลับมาไลฟ์สดอย่างนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวทั้งช่องโน้นช่องนี้เขาเอาไปตัดเองนะฮะเอาไปตัดเองเอาไปตัดต่อกันเองนะครับมานะฮะก็ต้องทําให้เต็มที่ครับเสียสละครับมันไม่มีเงินนงเงินเดือนอะไรลกครับแล้วก็ผมก็สอบถามเบื้องต้นนะว่าทําไมมันจะต้องมีแค่ สองบริษัทไปแข่งกันนะทำไมไม่ประกาศให้ชาวบ้านเขารับรู้เลยว่าในประเทศไทยนี่มันมีกี่บริษัทที่เขามีศักยภาพที่จะทำได้ให้มันประกวดแข่งขันไปสินะครับมันมันไม่ใช่ครับมีสื่อมวลชนบางบางแห่งเ็้าไปมองว่าที่ท่านพีพานตั้งให้ระงับตรงนี้เขาไว้เพื่อจะไปเอือ้อบริษัทเสือดำไม่ใช่ครับนะครับไม่ใช่ บริษัทอะไรจะได้เราไม่ขัดข้องหรครับมาเนี่ยนะครับแต่ว่าให้มีการประกวดราคากันนะครับให้มีการประกวดราคากันให้ถูกต้องนะครับมันจะมีกี่บริษัทที่เขามีศักยภาพนะนะครับก็ไปประกวดแข่งขันกันนะครับอันนี้ปัญหาเบื้องต้นที่จะต้องเข้าไปดำเนินการนะครับผมจะพยายามทำให้เสร็จ ภายในกรอบระยะเวลา45วันเนี่ยนะครับก็คิดว่าภายในสิ้นเดือนมกราคมเนี่ยจะให้เสร็จนะครับแต่ก็ต้องขอความร่วมมือจากทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยนะว่าเวลานัดมาสอบปากคำแล้วเนี่ยจะมาไหมส่งเอกสารพร้อมไหมอะไรไหมก็อยากให้มันเสร็จสิ้นครับนะฮะอยากให้เสร็จสิ้นโดยเร็วในกรอบระยะเวลาผมก็ยังมีงานอื่นที่จะต้องทำอีกเยอะแยะนะครับ มาที่เขาตั้งผมเพราะว่าท่านรัมนตรีเขามองว่าชาวบ้านเชื่อมั่นผมนะว่าเป็นคนตรงๆงและไม่เข้าไขไม่เข้าข้างไขไม่รู้จักอะไรนะครับแล้วผมก็ไม่ได้มีอาชีพรับมงุงรับเหมาอะไรนะครับไม่มีรถที่จะไปรับจงรับจ้างรับช่วงงานอะไรอย่างไงเนี่ยนะครับมาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปดูหน้างานกันนะครับมา สอบตรงๆงครับไปสอบตรงๆงนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยผมคิดว่าเป็นทีมงานที่มีคุณภาพมากนะฮะทีมงานที่ไปสู้คดีโฮฟเวลชนะนคิดดูนะครับทีมงานที่ไปสู้คดีโฮฟเวลชนะโฮฟเวลนี้สารพิาพากษามาแล้วว่าให้รัฐบาลกระทรวงคมนาคมใช้หนี้กับบริษัทโฮฟเวลตั้งกี่หมื่นล้านก็ไม่รู้สองหมื่นกว่าล้านมั้งครับแต่ท่านพีรพันธ์ท่านก็สู้มานะครับ สู้กจนกระทั่งชนะนะฮะมานะครับผมพร้อมครับอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองต่อประเทศชาตินะครับก็มีทางทีมงานนะครับจะเสนอให้ผมเป็นคณะทำงานเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดหรือจะลนนรลงค์เกี่ยวกับ ให้คนเลิกเสพเลิกขายอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกไปแล้วว่ายินดีนะครับยินดีนะฮะยินดีที่จะช่วยนะครับมันเหนื่อยก็ไม่เป็นไรเรายังมีแรงพอที่จะทำไหวนะฮะแต่ตำแหน่งอะไรที่เป็นทางการเมืองหรือมีเงินดงเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยผมรับไม่ได้นะครับเนื่องจากผมยังเป็นคณะกรรมการพิจาาเรื่องร้องเรียนตำรวจอยู่นะครับก็ ไปรับตําแหน่งอะไรไม่ได้นะครับแต่ตําแหน่งที่มันไปทํางานเพื่อบ้านเพื่อเมืองอย่างนี้ก็โอเคนะครับ